เราจะให้น้องมุกนะคะโทรหาพี่หมิวกัน
ค่ะ
ในหนูโทรไหนลูกอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาไปเดี๋ยวเราต่อสายหาพี่หมิวกันนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Mew Mook Channel เย้ซึ่งคลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตอาการของพี่หมิวกันใช่ไหมลูก
ยูทูบ Channel ใช่ค่ะ
ค่ะก็วันนี้นะคะก็เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วที่พี่หมิวเป็นโควิด
วันที่สา
วันที่ พี่หมิวเป็นตั้งแต่วันที่วันศุกร์
ม เนี่ยเป็น
เสาร์อาทิตย์วันนี้วันอาทิตย์แล้วนะคะที่เราถ่ายคลิปกันนะคะวันที่ 3นะ
ที่สาม วันที่ 26เหรอ
โอเคแล้วก็อย่างที่ว่านะคะตั้งแต่คลิปที่แล้วนะคะที่แม่กับน้องมุกนะคะมาถ่ายคลิปกันบอกว่าเดี๋ยวเราจะวิดีโอคอลหาพี่หมิวกันนะคะว่าพี่หมิวเป็นไงบ้างนะคะแล้วก็ตั้งแต่เป็นเนี่ยพี่หมิวมีอาการเป็นยังไงโอเคไหม
ใช่
เดี๋ยวแม่จะให้น้องมุกต่อสายหาพี่หมิวแล้วกันเนาะ
โอเค
มา เอาเครื่องนี้โทรนะคะทุกคน แล้วน้องมุกเป็นไงบ้างคะตอนนี้
อันนี้ก็มีแบบว่าตอนกลางวันนะคะมึนหัวแล้วก็
มีอาการเป็นอะไรบ้างลูก
เจ็บคอมากแล้วก็
แล้วก็อะไรอีก
มีน้ำมูกค่ะ
เพราะว่าน้องมุกนะคะนอนกับพี่หมิวนะคะ
วันนี้ตรวจไปสี่รอบแล้วค่ะ
ก่อนที่พี่หมิวจะเป็นใช่ไหม
ตรวจไปสี่รอบก็ยังไม่ขึ้นเพราะว่า
ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ติด
โอเคก็คือยังรอดอยู่แทงจนจมูกเป็นไงบ้างนะ <laughs> รู้สึกเป็นไง
เพราะไม่ติดอยู่แล้ว โอ้ เอาไว้ทุกยี่ห้อแล้ว
ชินแล้วนะคะน้องมุกบอก
ใช่แต่ว่าตรวจเกิน20-30รอบ
ตรวจเกิน 20-30 รอบแล้ว
ที่รวมมาทุกแบบว่าทุกซีซั่นอะ
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวเราจะให้น้องมุกนะคะโทรหาพี่หมิวกัน
ค่ะ
ในหนูโทรไหนลูกอันนี้ใช่ไหม
ใช่
เอาไปเดี๋ยวเราต่อสายหาพี่หมิวกันนะคะทุกคนกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะเพราะว่าแม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ
เอาเลย ดูสิติดยิงไม่
ติดไหมติดไหม
สวัสดีค่ะ
<laughs> รับแล้ว
อ่ารับแล้วทุกคน
สวัสดี FC ก่อนหันกล้องไปให้ FC ดูหน่อยFC คะนี่นะคะ
ไม่
คือพี่หมิวของเรานะคะ
ใช
ส่วัสดีค่ะ
อุ้ยหน้าบานมากเลยอ่ะ อันนี้คือพี่หมิวเป็นไงบ้างไหนเล่าให้ FC ฟังสิ
พี่หมิว
ง่วงนอน
ง่วงนอนนะคะ
โอเคพี่หมิวนอน
แล้วเป็นไงลูกอาการเล่าให้ FC ฟังหน่อย
เขินอ่ะ
หัวเราะอะไรเหงือกบานมากเลยอ่ะน้องมุกคุยให้เพื่อนฟังหน่อย
ก็
อ่ะพูด
<laughs>
อันนี้คือคนอาการติดโควิด
อาการคนติดโควิดจะเป็นอย่างนี้เหรอ ไม่ใช่หรอกวัน่แรกอ่ะที่พี่หมิวเป็นใช่ไหมทุกคนแม่จะเล่าให้
ไม่ใช
หัวเราะ
ฟังคือร้องไห้ใช่ไหมน้องมุก
หัวเราะไห้ ติดโควิด
ตลกมากตลกมาก
เรื่องเศร้าเลยอ่ะแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างคะ
หัวเราะทั้งวันค่ะ
เป็นไงเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย
ฮะ ตอนนี้ก็ปกติแล้วค่ะแต่ว่ามีเสียงขึ้นจมูกกับเวียนหัวนิดหน่อย
อ๋อเวียนหัวนิดหน่อยแล้วก็กินยาเป็นไงบ้างลูกกินยาอะไรบ้าง
ใช่ กินยาฟ้าทะลายโจรแล้วก็ถ้ามีไข้อะไรอย่างเงี้ยก็กินไทลีนอลแล้วก็ม
อ๋อี
ที่หมอเขาจัดมาให้ค่ะ
อ๋อ
หมอเขาจัดมาให้ให้เรากินเองไม่รู้ว่ายาคือยาอะไรแต่ว่ามันเป็น
กินยากี่เวลา มีไข้ไหมตอนเนี้ย
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วหายเวียนหัวยัง
ยังแบบถ้าแบบก้มสับแบบเนี้ยเวียนหัวมากเลย
เหงาไหมเหงาไหมอยู่ในห้องอ่ะ
เดี๋ยวส่งปีใหม่ไปหา
คือตอนนี้น้องมุกอ่ะคุณย่าก็ออกมานอนหน้าห้องนะคะแล้วก็พี่หมิวก็นอนในห้อง
มี
มีอะไรน้อง
เรื่องเล่าใช่ไหมวันนี้คุณย่าใช่ไหมเขาต้องนอนตรงหน้าข้ามห้องพี่หมิวใช่ป่ะแล้วเขาอ่ะก็เอาผ้า ไปอุดรู
ประตูไว้
ต้องอุดรูประตูไว้
เพราะว่ากลัวแบบว่าอากาศมันจะออกมาจากห้องที่
เพราะคุณย่าก็อายุเยอะมากแล้วนะคะทุกคน
ใช่ โอเคเป็นไงอ่ะเล่าอาการหน่อย นี่
ตอนเนี้ยเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ปกติค่ะแล้วก็ง่วงนอนด้วยเพราะว่ามันเพลียเฉยๆ
เพราะว่ากินยา
แต่ว่านอนทั้งวันเลยอ่ะถ้าสมมติอย่างเงี้ยดูเพลินๆแล้วก็หลับเลย
หายเครียดยัง
หายเครียดนิดหน่อย
หัวเราะลั่นห้อง
แล้วดูอะไรหัวเราะลั่นห้องน้องบอก
ฮะ
ดูอะไรหัวเราะลั่นห้องอ่ะ
ดู teacher หนู
โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะตรวจโควิดอีกทีนึงไหมเพราะว่าพี่หมิวตรวจไปยัง
วันนี้พี่หมิวตรวจแล้วค่ะ
ขึ้นอยู่ปะ
2 ขีดเข้มเลย
อ๋อยัง2 ขีดเข้มอยู่เพราะว่าวันนี้เข้าวันที่3ใช่ไหม3หรือ4ลูก
3
ให้เจอเชื้อวันที่3แต่ว่าถ้าแบบว่ามีอาการ4วันแล้ว
บ้านเรานี่เป็นกันหมดแล้วนะเหลือแค่น้องมุกคนเดียวนะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะวันนี้ที่เราถ่ายคลิปนะคะจะเป็นวันอาทิตย์แล้วแม่กะว่าพรุ่งนี้เปิดเรียนใช่ไหมเป็นวันจันทร์น้องมุกก็ยังต้องพักอยู่เพราะว่าน้องมุกเริ่มมีอาการแต่ก็คือจะดูก่อนว่าน้องมุกจะรอดไหมซีซั่นนี้
รอด
4 คนพ่อแม่ลูกเหลือน้องมุกคนเดียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน
ที่พี่หมิวแบบว่าเราพ่อแจ็คตรวจอะแบบตรวจแล้วเจอเลยของพ่อแจ็คพี่หมิวก็นั่งอยู่ใช่ไหมน้องมุกก็แบบแต่น้องมุกวิ่งออกจากห้องเลย
น้องมุกวิ่งออกจากห้อง
กำลังจะชงโอวัลตินให้กินเลย
คือโควิดน่าจะกลัวน้องมุกอะ โควิดไม่กล้าทำอะไรน้องมุกหรอก
ไม่กล้าทำอะไร
รอด
รอดอยู่แล้ว
โอเคนั้นก็นอนเถอะลูกดึกแล้วเอาฝากบอก FC ว่าอะไรมั่ง
ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ
แล้วก็ ฝากไปชมคลิปช่องพี่หมิวเยอะๆนะคะให้ได้ subscribe เยอะๆนะคะ โอเคไหม โอเคค่ะก็ต่อสายให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะคะโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบาย FC
เอาของจริงแล้วบ๊ายบายแล้ว
โอเคค่ะหลังจากที่เราต่อสายวีดีโอคอลคุยกับพี่หมิวก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่หมิวก็บอกว่าง่วงแล้วเพราะจริงๆอ่ะเราอ่ะบอกพี่หมิวแล้วว่าวันนี้เราจะถ่ายคลิปแล้วก็จะขอวีดีโอคอลให้เพื่อนๆได้คุยกับพี่หมิวนั่นเองใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะทุกคน
ก็ค่อนข้างที่จะดึกแล้วด้วยนะคะก็คลิปนี้นะคะเราก็มาทำตามคำสัญญาแล้วนะคะก็ไว้คลิปหน้านะคะเราอาจจะมาถ่ายตอนพี่หมิวหายแล้วก็ได้ หรือว่าคลิปต่อไปน้องมุกจะเป็นยังไง
อัปเดต โอ
เราก็มาติดตามชมกันฝากเพื่อนๆนะคะ
้ ใช่
ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปนี้อะไร
รอไปก่อนนะคะ
ฝันดีนะคะ บ๊ายบา
ฝันดีขอให้ทุกคน
ย
รอดปลอดภัยทุกซีซั่นนะคะ
อ้าว <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบา
<laughs>
ย